มาแล้วครับ ขบวน 252 นะครับ เข้าทาง 2 นะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ขบวน 252 นะครับทำขบวนโดย Alsthom นะครับ 4208 นะครับ นี่นะครับ Alsthom 4208 นะครับ จอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ